เดี๋ยวนี้มันก็เป็นฝีมือการเขียนในคนคนรุ่นใหม่มันก็พัฒนาขึ้นเยอะแต่ว่าจะให้เหมือนเหมือนยุคก่อนอะไรเงี้ยมันก็คงคงไม่ได้คงอาจจะไปอีกรูปแบบหนึ่งพัฒนาขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่ง อย่าง ของคุณเจเนี่ยสมัยเป็นที่เขาผลิตหนังสือที่มีสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยก็โอเคก็ก็ได้รับการต้อนรับก็พอสมควรผมว่าจะได้รางวัลทีนี้มันมันยังยีขอบเขตอยู่ว่าถ้าหนังสือไม่ได้รับรางวัลก็เหมือนหนังสือผู้ใหญ่ ใช่ไหมฮะมันก็ ระบบสังคมวันนี้มันระบบเทคโนโลยีเข้ามา ก็ค่อนข้าง จะต้อง นายทุนที่จะทำมันต้องใจถึง จริงๆนะผมเคยคิดนะเขานิยายเคยพูดกับสำนักพิมพ์เพื่อนมันตายแล้วแหละเจริญวิทย์การพิมพ์ เขาเขารักหนังสือมากเขาทำเรื่องอะไรภาพประกอบผมเคยเขียนให้สมัยก่อนพี่มงคลอย่างเงี้ยเขายังทำเป็นหนังสืองานศพให้พี่มงคลเลยตอนที่ไทยวัฒนายังไม่ทำให้เลยแค่แกเขียนปกพระเจ้าสิบชาติให้เล่มเดียวนะมันมีบุญคุณเลยงานศิลปินรุ่นเก่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นพิมพ์ทำหนังสือพิมพ์หนังสืองานศพให้เลยไปให้ผมไปหาโรงหาทำร้านเพจมาก็ชูเกียรติก็รับทำเพจให้ ใช่ไหมเขารับพิมพ์ให้ ไอ้นิวัฒน์ก็ทำอาร์ตให้ คนนั้นอย่างอาสาทำ รูปก็นิวัฒน์เลยเอารูปไปหมดเลย <laughs> รูปพี่มงคลนั้นผมผมไม่ได้คืนพี่น้อยรูป รูปม้ามังกรรูปกากีรูปเสียดายนะ นั่นแหละไม่ไม่งั้นเอาไปไม่รู้เขาไปให้เขาบอกไปให้ ไปกับ ห้องสมุด ของจุฬาหรือไงแล้วก็โอเคไปแล้วมันเลยไปแล้วก็ช่างเขาปัจจุบันมันสังคมมันเปลี่ยน ก็น่าเป็นห่วงหนังสือเด็กวันนี้นี่แม้แต่หนังสือเด็กนะอาจารย์ ไม่มีใครกล้าทำ แมกกาซีนเด็กนะอาจารย์ คู่แข่งซึ่งมีฐานธุรกิจมีอยู่ทำได้พักหนึ่งแล้วก็ต้องถอยไปอะไรไป ในเรื่องนายทุนก็ขยานบทหนังสือเด็ก วันนี้นะฮะวันนี้นะคือสำหรับคนที่มีทุนมากๆไม่ใส่ใจเขาเห็นว่ากำไรมัน ไม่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 คุ้มกันสปอนเซอร์ไม่ได้เข้ามา วันหนังสือวันวันนี้มันมันมันเปลี่ยนแปลงในแง่ว่าโอเคธุรกิจต้องเข้ามา อย่างเขาชูเกียรตินี่สู้แพลวนี่สู้ตั้งกี่เล่มเจ็ดเล่ม ชูเกียรตินี่อยู่ด้วยกันนะออกมาพร้อมกันชัยวัฒนาเนี่ย เพราะเพื่อนเจ้าบ่าวตอนผมแต่งงานเนี่ยเขาก็สู้เจ็ดเล่มเนี่ยมันหมายว่าใจสู้หมายถึงว่าธรรมดาสี่เล่มก็จบ มันสู้เจ็ดเล่มถึงสู้ดิฉันได้ที่ดู หมายถึงทุนสำรองต้องต้องสูงมากอาจารย์มัน เราถึงบอกว่าสำนักพิมพ์ ผมก็ทำจ้างโรงพิมพ์เอาอะไรเอาอะไรนี้มันก็สำนักพิมพ์เองก็ไม่ไม่คุ้มกันหรอกก็นี่อันนี้เป็นบทเรียนที่ว่าการ์ตูน การ์ตูนจะให้กลับเหมือนเดิมเหมือนเหมือนตอนนั้นก็คงยากเพราะแนวโน้มของการอ่านก็เปลี่ยนไป รูป ลักษณะของภาพเพิ่มเลยมันก็ไม่ได้เหมือน เมื่อก่อนแล้วสมัยก่อนเนี่ยรูปอย่างที่ณรงค์เขียนเนี่ย เขาไม่ซื้ออ่านหรอก ที่การ์ตูนแย่เพื่อกันให้แบบตลกแบบนี้ก็เรียกไม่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 เด็กไม่ชอบต้องชอบแบบราชเรือสวงแบบ เนี่ยแบบไอ้จุกเรือสกุลแบบภาพนางเอกสวยพระเอกสวย มันเปลี่ยนไปแล้วก็ หนังสือฝรั่งเมื่อก่อนนี้ขายไม่ได้ วันนี้ก็ หนังสือแปล ครับ ก่อนนี้สมุดที่ขายเขียนมาค้างเลยมันขายไม่ออก มันเปลี่ยนไปแนวโน้มสังคมเปลี่ยนไปซึ่งก็ หนังสือการ์ตูนไทยก็อุปสรรคก็ตรงนี้อาจารย์อยู่ที่ตลาด ตลาดจะต้องมีนายทุนที่ใจกล้าใจถึงแม้แต่เรื่องนิทานที่ผมว่าเนี่ยมันก็เราก็ยังสู้แต่ว่าก็ใช้วิธีของหาวิธีว่าพิมพ์ยอดน้อยๆ เวลานี้ผมก็ ต้องหยุดหมดอาจารย์เนี่ยขาดทุน เล่มนี้ขาดทุนยิบยับเลย เนี่ยอาจารย์อังคารเนี่ย สัมภาษณ์ก่อนตาย ก่อนตายเก้าวัน ซึ่งตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดนะหมายถึงว่า ถวัลย์ดัชนี ขายได้เออ ผมสายส่งบอกว่าพี่พันธ์ ยอดให้เท่าถวัลย์ดัชนีเลยเพราะนี่เขาจะแบบเหนือเหนือถวัลย์ดัชนีผมก็พิมพ์สี่พันเหมือนกัน สี่พันของถวัลย์หมด ต้องพิมพ์รอบสอง ไอ้นี่ เหลือ ผมต้องแจกห้องสมุด เนี่ยวันหลังใครอยากได้บอกมีมีมีอาจารย์เดี๋ยววันเดี๋ยวต้องเบิกมาให้เดี๋ยวยังไงอาจารย์อยากก็ไปห้องสมุดบอก นี่ผมให้ไปทางใต้ร้อยห้าสิบเล่ม ให้ให้ลูกสาวธนาคารไปร้อยเล่มไปขายหารายได้ ก็ทำบุญแหละตอนนี้ผม มัน ถึงจุดว่า ก็เนี่ยทำมาผมตั้งแต่ปีสามห้าที่เล่าให้ฟังคือ ก่อนที่ทำตลาดล่าง อย่างที่โลกเล่นลับเลยพวกเขาเรียกตลาดล่าง ตอนนี้มันตลาดห้องแอร์ หนังสือพวกนี้นะตลาดตลาดบน วางเท่าไหร่ก็ได้ขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็แนวก็ อันนี้กล้าหาญ เสี่ยงมากแต่ว่าก็โอเคถือว่าได้บุญ